สวัสดีครับวันนี้เรามารับครุฑนะหลวงพ่อวรานะครับกฐิน หกแปดนะรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมนะถึงมือ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน นะอันนี้ก็ได้มาหลังหลังครึ่งนะหลังครึ่งนะครับผมนะนี่เป็น ครุฑหลวงพ่อวรานะปีหกแปดกฐินพระราชทาน นะที่ได้นำมาแบ่งปัน เอฟ ซี กันนะครับนี่ ครุฑสวยๆเลย นี่ ใครที่สั่งไว้นะเตรียมรับนะขนาด ก็ขึ้นคอได้นะครับขนาดขึ้นคอได้เลยนะนี่ นะครุฑพญาครุฑ หลวงพ่อวรา ปีหกแปดกฐินหกแปด เศรษฐีนะฮะ ที่ระลึก ผ้ากฐินพระราชทานนะปีหกแปด ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม รับพญาครุฑนะปีหกแปดรุ่นเศรษฐี ใต้ตึกกรรมฐานหลังศาลพญาครุฑ วันที่สิบสองตุลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ถึงสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์
มันดีสำหรับรถสี
คนเยอะมากวันนี้ เป็นกฐินพระราชทานนะครับ ของวัดโพธิ์ทองเนาะ
ม้าจะกลับแล้วเหรอ
ก็จะมี โรงทานเยอะเลยนะโรงทาน พญาครุฑนะ ครุฑหลวงพ่อวรานะครับ ใครที่สั่งจองวัตถุมงคลไว้ เดี๋ยววันนี้มารับกันแล้วนะครับผมนะนี่ ราชาครุฑ นะหลวงพ่อวรานะครับ คิวยาวมากเลยวันนี้นะ นี่คนที่มารับวัตถุมงคลนะก็ต่อคิว เดี๋ยวไปต่อคิวเขาก่อนนะครับทุกท่านนะ วันนี้ก็ มีประมาณลังลังครึ่ง นะ นี่ต่อแถว รับวัตถุมงคลนะ นี่สำหรับคนที่จองนะก็จะมารับ ตรงนี้นะครับวัตถุมงคลรถ กฐินหกแปด โอ้ ต่อแถวยาวเลย
ไปรับ
ใบจอง
ถึงเวลาถึงเวลามัน ปั่นป่วนแล้วก็โอเคหากันวุ่นเลย ตอนแรกๆ
จองไปแล้ว จองหมดเพียงที่ ใบจองไม่มีแล้ว อันนี้สำหรับคนที่มีบัตรคิว คนที่มีใบจองครับที่นี่กด
เจ็ดสองสาม เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสาม
สามองค์
สามองค์
เจ็ดสองสาม
สามองค์
เจ็ดหนึ่งห้า
ก็ได้มาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบองค์นะครับนะก็ สามารถมา รับได้เนาะใครที่มีใบจองนะครับผมนะ สำหรับพุทธ กฐิน หกแปดนะครับผมนะ ก็ ด้านล่าง มีโรงทานด้วย นะครับคนเยอะเลยนะวันนี้ เป็นงานกฐินนะของวัดโพธิ์ทองนะครับผมนี่โอ้คนมหาศาลวันนี้ นะครับมา รับโรงทานกันดูดิ คนเยอะมาก นี่คนมหาศาลเลยทุกท่านนะครับคนเยอะมากเลย นะ ก็เป็นงานกฐินของวัดโพธิ์ทองนะครับทุกท่าน
แม่แม่แม่เราอยู่ พยาคุณเนี่ยอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวเราไปดู วัตถุมงคลที่ตู้วัดกันหน่อยนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างเนาะ เนี่ยตรงด้านนี้เลยนะครับผมนะ นี่ตรงจุดด้านนี้นะครับ นี่จุดจำหน่ายวัตถุมงคลของทางวัด
จ้ะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
แล้วเจริญพรนี่คืออ๋อ
ขออนุญาตถ่ายนะ ที่ตู้วัตถุมงคลนะก็จะมีขนาดบูชานะพันพันเก้าร้อยบาทนะครับ
เจริญพรคนละรุ่นกัน คือคือคือรุ่นที่นี่เนี่ยเนี่ยเจริญพรก็คืออันนี้เลยจ้ะ
ด้านหลังสามพันสองนะ
จ้ะอันนี้เปิดขุมทรัพย์จ้ะ
เป็นลงยาแล้วก็
ทองคำก็มีนะคะหัวเส้งเฮงเลยจ้ะเยาวราชเลยจ้ะ
มีแบบ สีทองก็มีนะสามพันสอง
จ้ะ
องค์เล็กพันเก้า มีกฐินหกเจ็ดกฐินหกเจ็ดสองพันห้า กฐินหกเจ็ดราชาเลิกนะ
และที่ว่าเป็นทองนี่คือ
แล้วก็พระศิวลี
ทองคำแท้เลยหัวเส้งเฮงเลยจ้ะนั่นแหละจ้ะ
สามร้อย
ข้างบนเนี่ยเหรอครับ
เนี่ยนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ทองคำเนี่ยนี่ทองคำทองคำจ้ะแล้วแต่รุ่น
พระศิวลีนะครับอันนี้พระศิวลีเหมือนกัน
ขึ้นราคาตาม
เรียกทรัพย์
ไม่ค่ะตอนนี้ยังคำไม่ขึ้น
ห้าร้อย
ค่ะ
ไม่ไม่ได้ขึ้นตามราคาทองข้างนอก
จริง ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ยังยังยังไม่ปรับขึ้นและน้ำหนักมันด้วยค่ะน้องและเลขสองหลักค่ะ
แล้วก็เป็นน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพันสอง
จ้ะจ้ะ
พันสอง
เลขสองหลักด้วยอันนี้ปู่มุจริน
พระศิวลี
จ้ะ
โอ้โห
ปู่มุจรินนาคราช
แล้วก็ เป็นเนื้อเงินพัน
เมื่อวานมากับเพื่อนแล้วก็มาไหว้ไหว้ไหว้
พันห้า
แต่ไม่ได้ดูไม่เห็นทางนี้ใช่ไหม
องค์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
แต่ไม่แต่ไม่เห็น
เหรอ
องค์ใหญ่
จุดนี้ใช่
อืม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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้มาแล้ว
เพื่อน ครับ แล้วถ้าเป็นผ้ายันองค์ผ้ายัน
อันนี้หกพันนะครับราชาแห่งครุฑ
ต่าง
ผ้ายันนี่ค่ะเนี่ยชั้นสองเนี่ยเลยห้าร้อยบาทจ้ะ
แบบปะฉลุเลยนะ หกพัน
แล้วมันมีหลายสีจัง
จ้ะ อ่ะสวัสดีค่ะเขาเขาแจกแล้วเขาแจกแล้ว
พี่อ้อยสวัสดีจ้าอุ้ยไม่ได้เจอกันนานเลย
ปาฏิหาริย์สามร้อย
เขาแจกแล้ว อาหารนะ
ปาฏิหาริย์สามร้อย
ไปแจกครูด้วย
ตอนนี้ห้าพันนะเงิน
จ้ะ มาใครมั่งเนี่ยน้องฟ้ามาไหม
ไม่ได้มา
ไม่มาทำงานเหรอวันอาทิตย์
วันนี้หยุด
อ๋อจ้ะ
น้องผม
แต่ว่าบอกเขาว่าให้อยู่ว่างไปก่อนเพราะว่าหลายอย่างพี่อ้อยเพราะว่าหยุดทีก็ไหนจะผ้าไหนจะอะไรต่ออะไร
ปาฏิหาริย์ห้าร้อยนะครับ
อืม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 นานๆได้หยุด
หลายเรื่อง ค่ะ เชิญจ้าเข้าได้เข้าชมได้จ้า
พระยันเจริญพรแปดร้อยนะครับพระยันเจริญพร
มีนะคะทุกปีที่จะทำทำครุฑอีกแบบหนึ่งที่สองพันแต่ปีนี้เขาทำได้
ห้าร้อยแปดร้อย
เอ่อพุทธกฐินใช่ไหมคะ
ครุฑกฐินนั่นคือร้อยหนึ่งใช่ไหม
เนื้อเงิน
ใช่จ้ะแล้วสองพัน
คะ ตอนนี้ สองพันที่
เนื้อเงินไม่มี
ไม่มี
ไม่ไม่ทราบเลยไม่ได้จองแต่รอบนั้นน่ะได้สีแดงสีส้มแล้วก็
อ๋อ
รอบที่แล้วก็ได้ไป
ต้องจองเนาะทีแรกเนาะ
ก็เลย ตอนนี้ก็เลย
แต่แต่แต่ปีนี้ไม่มีมีเนื้อเดียวแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นเงินลงยาของปีที่แล้วยังมีอยู่ค่ะสองพันห้า
ไม่มี มีไม่ เท่ากันนะ
จ้ะ
ปีนี้ทำไม่ไหวนะพี่อ้อยเนาะ
อันนี้เจริญพรเจริญพรนะครับ
ทำเงิน
พันห้า
ไปถึงไปถึงพี่ออยเดินมาข้างนอกพี่ออยร้องเพลงหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
ไม่
แล้วก็นี้
ไม่ต้องค่ะ
สามพันนะครับ เจริญพรปี
ไม่ต้องมาอุ้มเ
สมหวังแล้วพี่อ้อย
น่าจะ
ลย
หกห้าหกสี่
โอ้โหปีนี้ทองนะพี่อ้อยเนาะ
ทองหกหมื่นกว่านะ
โอ้ยมันขึ้นแม่เจ้าโบ้ยเลย
เลย จ้ะ
มหาบารมีสอง
เออพี่อ้อย
ห้าพัน
ว่า
ไอ้ เนี่ย คุดคุดไอ้กรรมการอ่ะไม่
โอ้บรรยากาศลงทานนะครับทุกท่าน คนเยอะมากเลย
ครับเสื้อมาตรงนี้เลยครับเสื้อผมยืนอยู่ตรงด้านนี้ห้าร้อยบาทแล้วก็ขึ้นไปถวาย
นี่นะฮะ
จตุปัจจัยกฐินแล้วก็ไปให้หลวงพ่อเจิมได้เลยเสื้อ
นี่นี่
อยู่ตรงนี้ครับ
งานกฐินงานกฐิน
ห้าร้อยบาท ผมยืนอยู่ตรงนี้ที่โบกมือนะครับเสื้อมาซื้อตรงนี้แล้ว
อ๋อซื้อเสื้อห้าร้อยบาทนะครับเราไปให้หลวงพ่อเจิมได้เลยนะ
นะครับห้าร้อยบาทนะครับผ่านพิธีพุทธาภิเษกเรียบร้อยนะครับ
อ๋อผ่านพิธีพุทธาภิเษก
เสื้อนะครับ
เสื้อนะห้าร้อยบาท
อยู่ตรงข้างศาลาที่มาถวายกฐินด้านนี้ ผมยืนโบกมืออยู่ทางนี้ นะครับ ท่านซื้อเสื้อแล้ว
เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะทุกท่านนะ
นำขึ้นไปถวายพร้อมปัจจัยกฐินให้หลวงพ่อเจิม
เดินดูบรรยากาศกัน
เมื่อกี้ ได้ไป เจ็ดพัน ร้อยบาท เจ็ดพันหกร้อยบาทนะครับเมื่อสักครู่นี้อนุโมทนาสาธุกับผู้ใจบุญที่ได้ รับเสื้อที่หลวงพ่อได้จามือ
วันนี้ต่อคิวทำอะไรกันเลย
หรืออยู่ตัวผมแดง
อาจจะพาไปดู
นะครับ อ่ะเสื้ออยู่ทางศาลาที่ถวายกฐินนะครับเสื้อ แขนอยู่เห็นชัดเจนอยู่ตรงข้างผลไม้บริษัทแพทินัมฟุตจำกัดผมทานแล้วพี่ขอบคุณมากเอาให้สีภรรเมียอ่ะเอาไปให้กินหน่อย เออ เสื้อนะครับ เสื้อในจัดจำหน่ายของวัดนะครับมาเลยแล้วอยู่ตรงนี้ เสื้อนะครับจัดจำหน่ายนะครับอย่าหยิบไปโดยพลการนะครับไม่ได้แจกเพราะว่าเป็นเสื้อของทางวัดจะได้นำจตุปัจจัยไปช่วยสังคมในโอกาสต่อไปนะครับ ฝากแจ้งด้วยความเคารพนะครับเสื้อมาแล้ว แล้วก็ท่านที่ทานอาหารเรียบร้อยช่วยกันเก็บขยะช่วยกันเก็บขยะนะครับแบ่งเบาภาระให้กับเจ้าหน้าที่เขตจอมทอง
ลงทานหน่อยเนาะลงทานหน่อยทุกท่าน
ที่มาอำนวยความสะดวกให้กับทางวัด แล้วก็ใครจะมีน้ำเย็นๆให้เจ้าหน้าที่เขตจอมทองทานขนมนมเนยก็หยิบยื่นได้นะครับเขามาทำภารกิจช่วยสังคม นะฮะหยิบใส่ถุงให้เขาไปเลยอาหารขนมนมเนยเจ้าหน้าที่เขตจอมทองนะครับมาช่วยงานวัด โอเค เสื้อนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้เสื้อนะครับเสื้ออยู่ทางด้านซ้ายมือ นะครับเสื้ออยู่ทางด้านซ้ายมือทางด้านนี้นะครับตัวละห้าร้อย เป็นเสื้อที่พุทธาภิเษกแล้วเรียบร้อย นะครับถ้าไม่ซื้อไม่ทำบุญด้วย
ก็เป็นบรรยากาศนะที่วัดโพธิ์ทองนะครับ กฐินหกแปดกฐินพระราชทานนะครับผมนะใครที่จองครุฑไว้กับทางช่องนะเดี๋ยวเตรียมรับไปเลย นะก็ วันนี้มาวันอาทิตย์ นะวันอาทิตย์เดี๋ยววัน จันทร์นะวันวันหยุดเหมือนกันเดี๋ยวจะส่งให้นะครับทุกท่านนะต่อคิวกันเต็มเลยนะ คงมีปลาหมึกย่างด้วย ปลาหมึกย่าง คนต่อคิวยาวมากเลยนะ ยาวไปด้านหลังเลย